ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสามเงา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ได้ดำเนินการกิจกรรมปตท.เพื่อเด็กไทยปฐมวัย ฟันดี แข็งแรง มีกิจกรรมดำเนินการในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดังต่อไปนี้ค่ะ ป.คือการแปรงฟัน จัดกิจกรรมการแปรงฟันหลังอาหารให้กับเด็ก เพื่อให้เด็กได้รู้จักการแปรงฟันที่ถูกต้อง โดยครูดูแลอย่างใกล้ชิด และใช้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์และแปรงฟันให้ได้อย่างน้อย 2 นาที
เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สัก2 นาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง
ต่อคือการตรวจสุขภาพช่องปากของเด็ก หลังจากที่เด็กแปรงฟันเสร็จแล้ว จะมีการตรวจสุขภาพช่องปากให้กับเด็กทุกครั้ง และได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากจากเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข ภาคเรียนละ1ครั้ง ทรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้จัดทำอาหารที่มีประโยชน์ ครบทั้ง 5 หมู่ โดยมีแม่ครัวที่ทำอาหารปรุงสดใหม่ทุกวัน และจัดเมนูอาหารตามแบบไทยสคูลลันช์และอาหารเสริมนมรสจืดทุกวัน การจัดกิจกรรมกระตุ้นส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปากของเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้จัดทำโครงการหนูน้อยฟันดี และได้รับการติดต่อประสานงานกับโรงพยาบาลสามเงา เพื่อมาให้ความรู้กับครู เด็ก และผู้ปกครอง เกี่ยวกับการดูแลฟันที่ถูกวิธี การแปรงฟันที่ถูกวิธี อาหารที่มีประโยชน์ และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย และจัดทำกิจกรรมให้กับเด็ก โดยการเล่านิทาน เพื่อเสริมสร้างจินตนาการ และปลูกฝังให้เด็ก แปรงฟันอย่างถูกวิธี และชอบและรักในการแปรงฟัน จากการจัดกิจกรรมปตท.ทำให้เด็กมีสุขภาพร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา อย่างมีพัฒนาการเป็นไปตามวัย อย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสามเงา ขอขอบคุณค่ะ